ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC นะครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวัน <coughs> อังคารนะครับพี่น้อง FC ครับแนวทางของแอดเมื่อคืนนะครับเนาะก็มีพี่น้องเฮาโชคหมานกันหลายนะครับ ครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนาเมื่อคืนนะครับพี่น้องเพราะว่าแอดให้พี่น้องเฮาแค่4คู่นะครับ กับตัวเน้นตัวเจาะก็คือเลขวิ่งนะครับเนาะ ผลงานของแอดเมื่อคืนนี่ผู้ใด ได้ติดตามได้เข้าชมนะครับก็จะได้เห็น ตัวเลขของแอดนะครับเนาะแค่4คู่นะครับ เอาคุยกันไปยักน้อยครับพี่น้องที่เพราะว่าบรรยากาศ อยู่หน้าบ้านสวนของแอดนะครับกำลังปรับ พื้นที่นะครับ ปรับภูมิทัศน์ใหม่นะครับพี่น้องที่เพราะว่าแอดจะเฮ็ดเป็น ที่ปลูกผักน้ำนะครับ <coughs> เพราะว่า ดินซุ่มนี้นะครับปลูกผักมันงามนะครับ <coughs> อีกอย่างหนึ่งก็ มันเสียพื้นที่นะครับเนาะเป็นโพ่นเป็น จุดเป็น ที่เป้าประโยชน์นะครับแอดก็เลยม้างออกแล้วก็ จะเฮ็ดเป็น ผักสวนครัวนะครับพี่น้องที่เฮ็ดปลูก ต้นไม้ใหม่นะครับปลูกต้นไม้ที่มันใช้ประโยชน์ได้นะครับ <coughs> ก็คือเป็นไม้ผลเนาะครับเนาะปลูกมะม่วงลำไยนะครับพี่น้องที่ปลูกผลไม้ต่างๆเอาคุยกันไปยักน้อยชมบรรยากาศไปยักน้อยนะครับพี่น้องเพราะว่าอยู่บ้านสวนนะครับ ครับเลขออกมาเมื่อคืนแอดก็ดีใจนะครับเพราะว่าพี่น้องนะครับ ท่านใดที่ยังมีความมั่นใจในตัวของแอดนะครับก็ โชคหมานกันหลายแล้วก็บางคนก็ได้ตะเบิงตะชมนะครับก็พลาดโอกาส กันไปหลายคือกันเนาะครับเนาะสำหรับพี่น้อง FC ในกลุ่มก็พลาดโอกาสกันหลาย ครับเพราะว่าแอดก็ ฟันให้แค่ซี่คู่นะครับพี่น้อง ฟันให้พี่น้องเฮาแค่ซี่คู่ ครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องเฮาชมผลงานของแอดนะครับเมื่อคืน ครับนี่คือผลงานรอบเมื่อคืนนะครับพี่น้องซี่งวดประจำวันจันทร์ที่7นะครับ กับวันจันทร์ที่7ครับลาวพัฒนาชุดวินของแอด4859นะครับ4859นะครับ ครับผลหวยลาวพัฒนาออก528159ครับ528159ครับเมื่อคืนแนวทาง ลาว รัฐบาลลาวนะครับเพิ่นออกนะครับ528159 ครับเลขของแอดเลขเวียนติดมา3ตัวนะครับมี8มี5มี9นะครับเพราะว่า เลขบนเนาะครับออก159นะครับเลขบนออก159เลขล่างออก81ครับพี่น้อง เลขวิ่งของแอดก็เลยเข้า8กับ9นะครับ ครับรอบนี้จะว่างให้พี่น้องเฮานะครับ บ่เกิน4คู่คือเก่านะครับเนาะ บ่เกิน4คู่คือเก่าแอดจะลงให้พี่น้องเฮาบ่เกิน4คู่นะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะครับของแอดนะครับ ประมาณ3คู่นะครับท่านใดที่ อยากเห็นตัวเน้นตัวจอของแอดนะครับเข้ามาในกลุ่มนะครับ093 570 5677ครับแนวทาง ชุดฟันธงชุดเน้นตัวเน้นตัวเจาะของแอดนะครับจะเน้นให้พี่น้องเฮาบ่เกิน2คู่นะครับเนาะ เน้นให้พี่น้องเฮาบ่เกิน2คู่ ครับก็เข้าที่59ตรงๆนะครับพี่น้อง เข้าที่59ตรงๆนะครับ ครับแอดเปิดกลุ่มใหม่อีกนะครับพี่น้องซี่กลุ่มใหม่นะครับกับของอาจารย์เวียงจันทร์อยู่น้ำกันนะครับ0924272488นะครับกลุ่มใหม่นะครับเนาะ0924272488นะครับกลุ่มใหม่กลุ่มเก่ากะ0935705677นะครับ เอารับฟรีนะครับพี่น้องซี่ผู้ใดเข้ามาช่วงนี้นะครับจะได้เข้ามาชมแนวทาง ของแอดตัวเนียนตัวเจาะฟรีนะครับ ครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเนาะเพราะว่า อยากให้พี่น้องเฮานะครับ โชคมันนะครับนำกันก็เลยปล่อยแนวทางให้พี่น้องเฮาแบบ ฟรีๆก่อนนะครับเนาะ ครับรอบนี้นะครับพี่น้อง FC ตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ตัวฟันเลขวิ่งนะครับ ครับวิ่งที่6กับ9นะครับพี่น้อง FC วิ่งที่6กับ9นะครับแนวทางมือนี้ ลาวพัฒนาของรอบวันพุธนะครับเนาะ ครับแอดจะให้ พี่น้องเฮา เลขวิ่งเลขเจาะนะครับวิ่งที่6กับ9นะครับ ครับส่วนสูตรฟันธงนะครับพี่น้อง FC อดใจรอนะครับเนาะแอดจะปล่อยตะเลขวิ่งซะก่อนนะครับเพราะว่า วิ่งนี่มั่นใจแล้วนะครับเนาะแต่ว่าชุดจับคู่นะครับ แอดยังพลาดอีกคักนะครับมันเหลืออีกอยู่2คู่นะครับที่แอดคัดแล้วคัดอีกอยู่ว่าเป็นตะมาหรือว่าบ่เป็นตะมา แต่ว่าคัดได้แล้วอีก2คู่นะครับเนาะยังพันปล่อยเพราะว่าแอดจะปล่อยเลข4คู่นะครับ พอเวลาให้แอด พิจารณา ให้ดีกันพี่น้อง FC เพราะว่าแนวทางมีความเสี่ยงนะครับถ้าเฮาปล่อยออกไปแล้ว ถ้ามันบ่เข้ามานะครับพี่น้องเฮาก็ จะตามมาได้เนาะครับเนาะอีกอย่างหนึ่งก็อยากให้พี่น้องเฮา ครับ มีความมั่นใจในตัวของแอดนำนะครับสำหรับแนวทางรอบนี้ก็หวังว่า เสียพี่น้องเฮาปังๆไปนำกันนะครับครับคลิปนี้นะครับปล่อยแต่เลขวิ่งซะก่อนนะครับนะวิ่งที่6กับ9นะครับ ครับงวดประจำวันพุธที่ 9นะครับพี่น้องที่ ครับวันพุธที่9เดือนเมษายนปี2568นะครับแนวทางลาวพัฒนา ครับสำหรับรอบนี้ก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ